เปิดรายการด้วยเรื่องดีๆ แล้วก็มาเคลียร์ประเด็นร้อนกันหน่อยดีกว่านะคะ เพราะว่าเป็นข่าวของเน็ตไอดอลชื่อดังค่ะอย่างคุณแม่สิตางเมื่อวานนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ควงสามีค่ะมาเปิดใจหลังจากที่มีศิลปินท่านหนึ่งเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ได้วาดภาพของแม่สิตางกับอิริยาบถสั่งให้ส้มหยุดที่ฝาผนังโบสถ์ที่วัดหนองเต่าตำบลหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะคะ
หยุด ค่ะ ค่ะ
เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากเลยอาจารย์
ค่ะ แต่ในวันนี้ค่ะ ต้องบอกว่านะคะ
อืม
คุณแม่สิตางงานเข้าแล้วค่ะ
เต็มๆเลย
แน่นอนค่ะ มีประเด็นค่ะ เพราะว่านะคะสำนักพุทธศาสนาจังหวัดอุทัยธานีค่ะนะคะ
ค่ะ
พร้อมเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบนะคะ ภาพจิตรกรรมฝาผนังค่ะ เพราะมีการวาดภาพของแม่สิตางเนี่ยนะคะ อยู่ในอยู่ในฝาผนัง ซึ่ง
ค่ะ
ในอริยบทในภาพนั้นเนี่ยก็คือมีการชี้ลงไปที่ส้มหยุดนะคะ
ใช่เขาบอกว่าอาจจะเป็นการบิดเบือนได้เพราะว่าในภาพนั้นเนี่ยนะคะเป็นภาพเฝ้ารับเสด็จพระพุทธเจ้าคือทุกคนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอคอยรับเสด็จแต่ว่าเป็นภาพที่เห็นแม่สีตางเนี่ยไม่ก้มหน้าไม่ยกมือแต่ว่าเป็นลักษณะชี้ให้ส้มหยุดเขาบอกว่าอาจจะไม่เหมาะสมเขาก็แนะนำบอกว่าให้เปลี่ยนเป็นยกมือไหว้จะเหมาะสมกว่าไหมอะไรอย่างนี้เรามีผู้ที่วาดภาพนี้อยู่ในสายกับเราวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกับเขาเลยดีกว่านะคะว่าเขารู้สึกยังไงค่ะคุณปุ๊กจรัญพัฒน์ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ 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 ดีเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณปุ๊กค่ะ
สวัสดีนะคะขอถามถึงที่มาที่ไปจุดประสงค์ในการวาดภาพนี้หน่อยได้ไหมคะว่าเกิดขึ้นได้ยังไงคะคุณปุ๊ก
ค่ะ คือจุดประสงค์ในการคือครั้งแรกที่เกิดขึ้นในของภาพของแม่สีตางอะนะคะ ก็คือว่าด้วยเราเนี่ยเป็นเพศที่สาม
ค่ะ
จ้ะ
แม่เราก็มีแม่เป็นแบบอย่าง
อือฮึ
ค่ะ
นะคะ ทีนี้เนี่ยจังหวะกระแสส้มหยุดของแม่สีตางมาแรงมาก แล้วเราก็เลยว่าว่าในขณะที่มีโอกาสได้มาเขียนโบสถ์ที่วัดหนองเต่านะคะ ก็เลยบันทึกเรื่องราวของแม่สีตางที่กำลังตีฮอตคือสั่งส้มหยุดเนี่ย
ค่ะ
วาดรูปแม่ลงไปบนลงบนกำแพงกำแพงโบสถ์อะค่ะ
ค่ะ
เท่านั้นเอง
ค่ะ
ค่ะตอนนี้ที่สัมภาษณ์อยู่เนี่ยคุณปุ๊กอยู่ที่จุดเกิดเหตุเลยใช่ไหมคะอยู่ที่วัดด้วย
อยู่จุดเกิดเหตุเลย
ค่ะ
ค่ะ แล้วเอ่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือมีเจ้าหน้าที่จากสำนักพระพุทธศาสนาค่ะ มาที่วัดเหตุการณ์วันนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
สัญญาณ
อ๋ออาจจะมีปัญหาเรื่องสัญญาณเล็กน้อยนะคุณผู้ชมนะคุณปุ๊กได้ยินเราไหมคะ
ค่ะ คุณปุ๊กขา
ได้ยินไหมเอ่ย
ได้ยินค่ะ
อ่าเจ้าหน้าที่ลงไปดูที่จุดเกิดเหตุเป็นยังไงบ้างคุณปุ๊ก
อ่าผู้ใหญ่ที่ทางเจ้าหน้าที่นะคะ ก็ไม่มาให้คำแนะนำว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะว่าอยากให้แม่สีตางเนี่ยจากที่มองส้มหยุดแล้วก็ชี้นิ้วนะคะ ปรับเป็นอิริยาบถให้แม่เนี่ยเอ่อมองหันไปมองหน้าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอะค่ะ แล้วก็ไหว้พนมมือค่ะค่ะ
อือฮึ
ใช
ค่ะ
่
แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าภาพของเราไม่เหมาะสมกลายเป็นประเด็นดราม่าเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างอะคุณปุ๊ก
จริงๆเอ่อน้อยแบบน้อยๆหน่อยแล้วพอฟังผู้ใหญ่ฝ่ายเนี่ยเขาบอกว่าสามเอ่อจริงๆแล้วมันไม่ผิดไม่ผิดอะไรนะคะ
ค่ะ
จริงๆเราสามารถอธิบายเพราะว่าถ้าภาษาทางจิตรกรรมไทยเขาเรียกเป็นภาพกากค่ะคือศิลปินสามารถสอดแทรกมุกตลกอะไรลงไปในช่วงเวลาขึ้นนั้นๆได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก่อนเอ่อวาดภาพเนี่ยฮะคิดไหมคะว่าจะต้องเกิดดราม่า
อืมไม่ได้เตรียมตัวเลยปุ๊บก็ตลกตลกแบบว่าขบขันของเราอะไรอะไรอะไรอย่างนี้ยค่ะไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ค่ะ
อืม และเห็นว่าคุณปุ๊กจะยังไม่แก้ไขภาพในตอนนี้จนกว่าแม่สีตางจะได้ไปเห็นของจริงจริงไหมคะ
อ่าใช่ค่ะและอีกอย่างก็ตอนนี้ก็มีกระแสประชาชนนะคะ
ค่ะ
อ่าดูเข้ามาชมงานที่วัดด้วยอะค่ะแล้วก็
ค่ะ
อืม
ในเมื่อกระแสแรกเริ่มเนี่ยเป็นการที่เป็นแพทย์ชี้ส้มอยากให้คนที่เขามาดูเนี่ยได้เห็นภาพนี้ก่อนนะคะเพราะว่ากำหนดเนี่ยต้องแล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนนี้อะค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ คุณปุ๊กจ๋าคุยกับคุณปุ๊กแล้วนะ วันนี้นะเรามีเสียงสัมภาษณ์ของแม่สีตาง ให้คุณปุ๊กได้ฟังพร้อมๆกับเราด้วย ดีไหมคะ
ดี
โอเค
อ่ะไปฟังเสียงแม่สีตางกันว่ารู้สึกยังไงค่ะ
ค่ะ
สวัสดีทุกคนที่กำลังดูคุยแซ่บโชว์สดตอนนี้นะคะ ก็จากประเด็นที่เมื่อวานเย็นเสร็จงานจากคุยแซบก็กลับมาเปิดข่าวเนาะแต่พอดีเราก็ไม่รู้หรอกเนาะเขาแชร์ข่าวกันอยู่ เราก็ไม่ได้ได้ดูข่าวแบบแบบตอนที่เขาอ่านกันเมื่อเย็น ก็ตอบเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วย จะมาขึ้นแฮชแท็ก save แม่สิตางไม่ต้องนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ประเทศไทยเราวุ่นวายพอแล้ว คือกระแสเขาไม่ได้ให้ลบรูปแม่ค่ะ เขาเพียงแต่ให้เปลี่ยนอิริยาบถตามความเหมาะสม อันนี้ความคิดใครก็แล้วแต่ความคิด แต่ถ้าทางผู้ใหญ่เขาเขาทำงานรับผิดชอบด้านนี้ เขาเห็นไม่เหมาะสมก็ตามนั้นเนาะ เราก็เป็นผู้น้อย ก็ชื่นชมและแหละที่ที่เราได้ไปอยู่เป็นอีกหนึ่งตำนานของประเทศไทย คือถึงจะสั่งลบเลยก็ถ้ามาถามว่าเสียใจไหมไม่ จะไม่เสียใจกับอะไรทั้งนั้นแหละ ตอนนี้ไม่มีเวลาคิดเรื่องอื่นค่ะ ไม่มีเวลามามายึดมั่นในอัตตา เพราะพระพุทธองค์สอนให้ลดอัตตาลง แล้วเราจะมีความสุข คือวันนี้ไม่ว่าง ถ้าว่างเนี่ย เราจะไปที่วัด ที่วัดหนองเต่า อุทัยธานีนี่แหละค่ะ แต่เคลียร์คิวได้เร็วสุดคือพรุ่งนี้ พรุ่งนี้บ่ายเนี่ย คือเราเราเราเคลียร์คิวบ่ายว่างแล้วเช้าเสร็จงาน แล้วเดี๋ยวจะรีบไปค่ะ จะไป สวัสดี
และนี่คือเสียงสัมภาษณ์ของแม่สิตางนะคะ แม่สิตางก็สรุปว่าเขาก็ไม่ได้ติดอะไรนะ
ค่ะ
ถ้าจะมีการแก้ไขหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะคุณปุ๊ก
ค่ะ
พรุ่งนี้แม่สิตางจะไปที่วัดรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ ดีใจมากดีใจมากเลยค่ะได้ได้เจอแม่แล้วก็สมใจอยาก
อืม
<laughs> ฤทธิ์อิทธิฤทธิ์แม่แรงมากอิทธิฤทธิ์ส้ม
ฤทธิ์แรงมากเลยเนาะ
ค่ะ
คุณปุ๊กอยากบอกอะไรกับแม่สีตางไหมถ้าแม่สีตางดูอยู่วันนี้
ก็อยากบอกแม่ว่าขอบคุณแม่นะคะที่เอ่อเอ็นดูหนู ในในการแล้วก็คือแม่เป็นคนที่ค่อนข้างคิดคิดบวกมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะก็ให้
ค่ะ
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 อ่ะ น่าจะดีใจแหละจะได้เจอวันพรุ่งนี้แล้วสัญญาณอาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณปุ๊กมากๆเลยนะคะที่ให้สัมภาษณ์กับเราวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ดูคุยแซ่บโชว์จบแล้วนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้านล่างนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งก้องแก้งด้านบนด้วยนะจ๊ะ จุ๊กรู